น้ำหอมที่จองกุก BTS ใช้ค่ะ ก็ต้องแบรนด์นี้เลย W Dressroom กลิ่น April Cotton สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระแสชื่อดังซึ่งเป็นโคโลนที่เขาล่ำลือกันว่าน้องนะคะจองกุกนะคะของวง BTS ใช้ค่ะ ซึ่งเป็นกลิ่นเบอร์ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งก็เป็น April Cotton นั่นเอง ซึ่งกระแสแรงมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนของ Top Note Middle Note แล้วก็ Base Note กันเลยค่ะ แล้วมาสรุปกันว่าหอมจริงตามคำร่ำลือจริงหรือเปล่า ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย ในส่วนของ Top Note นะคะของน้ำหอมของจองกุกนะคะหรือว่า W Dressroom April Cotton ค่ะ Top Note จะเป็น lime นะคะหรือเป็นกลิ่นที่สกัดจากมะนาว สีเหลือง เบอร์กามอตค่ะ หรือพืชที่เรียกว่ามะกรูดนั่นเอง anise ค่ะ ลูกแพรค่ะ แล้วก็ clove ในส่วนของ Middle Note จะเป็นกลิ่นที่สกัดจากกุหลาบ Lily of the Valley ดอกไวโอเลตค่ะ และ Base Note จะเป็นกลิ่นที่ออกแนว musk amber ค่ะ วานิลาค่ะ honey แล้วก็ sandalwood เอาละค่ะถึงเวลาทดลองกลิ่นกันแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นในรูปแบบของโคโลนที่การกระจายตัวค่อนข้างดีนะคะ ประมาณ แปด เต็ม สิบ ที่ให้เลย เพราะว่าเวลาฉีดในห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดผ้าม่านปลอกหมอนผ้าปูที่นอนนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยไม่เฉพาะกับตัวเราเองเท่านั้นนะคะ ใช้ในการปรับอากาศภายในห้องกลิ่น การกระจายตัวดีนะคะ ใช้ประมาณ สี่ถึงห้า สเปรย์นะคะ ก็ยังไม่ทำร้ายคนรอบข้างกลิ่นค่อนข้างมีความสดชื่นแล้วก็เหมือนการอาบน้ำมาใหม่ๆค่ะ แต่ในส่วนของโน้ตที่พี่เล่ามานะถามว่า top note พี่ได้กลิ่นถึงความเป็นส้มมะนาวหรือพืชตระกูลส้มไหมคำตอบคือไม่มีเลยนะคะ แต่จะเป็นกลิ่นที่เหมือนสบู่นะคะ เหมือนการอาบน้ำมาใหม่ๆ และก็ค่อนข้างสะอาด ไม่ได้วานิลา musky นะคะ หรือกุหลาบอะไรขนาดนั้นเลย พี่คิดว่าโดยรวมนะคะสำหรับพี่เนี่ยโน้ตที่เล่ามาทั้งหมดไม่ได้อยู่ในนี้เลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเป็นกลิ่นที่มีความสะอาดจริงไหมจริงค่อนข้างหวานหวานนิดๆนะ แต่ก็เป็นหวานแบบยูนิเซ็กเพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ทุกโอกาสทุกสถานการณ์ยกเว้นงานที่เป็นทางการ ในส่วนของความติดทนตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ติดทนเลยนะคะ เต็มที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกสามารถสเปรย์ซ้ำๆซ้ำๆเข้าไปได้โดยไม่ทำร้ายคนรอบข้าง ในส่วนของวัยนะ น้องๆมัธยมใช้ได้หมดเลยผู้หญิงผู้ชายนะคะ อย่างที่บอกเป็นยูนิเซ็กค่ะ ยกเว้นงานทางการ แล้วก็สภาพอากาศบ้านเราใช้ได้หมดเลยนะคะ อากาศร้อนเนี่ยสามารถฉีดไป outdoor นะคะทำกิจกรรม outdoor นะคะ ไปคาเฟ่อะไรแบบนี้ได้เลยค่อนข้างโอเค เพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมเนี่ยเป็นน้ำหอมสำหรับวัยใสนะคะวัยมัธยมวัยรุ่นนะคะ แล้วก็การติดทนน้อยนะคะ แต่ก็เป็นกลิ่นที่สะอาดจริงๆ เหมือนเราเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีความสุขไปด้วย เอาจริงๆ พี่ก็ทดสอบตามกระแสนั่นแหละเห็นเขาบอกว่าจองกุก BTS ใช้แล้วก็ดังมากสำหรับเบอร์นี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยก็คือเบอร์ เก้าสิบเจ็ด กลิ่น April Cotton นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับวัยใสวัยมัธยม แล้วก็ใช้ได้ในอากาศบ้านเรานะ ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้แบบไม่ซีเรียสนะคะ ซื้อมาแล้วรับรองไม่ผิดหวัง แล้วก็ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง ไซส์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะคะได้ทดลองใช้กลิ่นนี้หรือยังและชอบไหมแล้วถ้าอยากให้พี่รีวิวน้ำหอมตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลาเก้าโมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ